สวัสดีค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ที่ที่เราจะไปเที่ยวก็คือที่จันทร์นะคะ เราไปที่เดียวคือที่พักของเราเนาะโรงแรม ก็ vlog นี้จะเป็น feel แบบ โชว์ที่พักมากกว่านะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ทุกคนเดี๋ยวที่โรงแรมแล้วนะคะ แล้วซึ่งโรงแรมนี้เนี่ยก็ชื่อว่า Maldives Beach Resort นะคะ นี่คือเพื่อนร่วมทีมของเรานะคะ
ฮัลโหล
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่หมิวนะคะ 618 ค่ะ Finance
สวัสดีค่ะ ชื่อเบลค่ะ ไม่ได้อยู่มิวอีกอยู่เดียว
628 อีกแป๊บหนึ่งจะได้เข้าห้องแล้วค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย
นี่นะคะ ห้องพักของเรา ห้องพักแบบ Family นี่นะคะก็เบียร์ ตัดออกค่ะ
วิวไม่ได้ แต่ห้องหอมอ่ะโอเคอยู่
นี่ห้องน้ำ
ฉันจะล้างเท้าใส่รองเท้าทำไม
ติ้ง ทำอะไรอยู่คะนภัสวรรณ
แต่งหน้าใหม่
โสดไหมคะ
สดมาก
เออ
หมิวโพกอะไรมานะ มีเตาแบบมินิเตารีด
เข้าได้นะคะสามารถเข้าได้นะคะ
เข้าได้นะคะ
ไปค่ะ ช่วงเวลาถ่ายรูปของพวกเราแล้ว ให้ดูโรงแรมอีกทีนะคะ นี่ Maldives Beach แต่ฉันว่าถ้าถ่าย คนตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะ เพราะว่าฝนใกล้จะตกมากแล้วก็มืดครึ้มมาก แล้วเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนชุดเป็น
ชุดดินเนอร์
ใช่แล้วไปดูกัน เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ แกจะไม่รู้จะพูดอะไรวะ
สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะก็ดิฉันนะคะก็เป็นสปอนเซอร์ของช่องนี้นะคะ
โอเค
ก็จะมาแนะนำสินค้าค่ะ อันนี้นะคะให้ดูชัดๆค่ะ Beauty Blogger อันนี้คือปลาข้าวสารอบกรอบปรุงรสนะคะทุกคน สามารถสั่งได้มีหลายรสชาติค่ะแคลเซียมสูงมากแบบมากๆนะคะแบบเพราะมันเป็นปลาทั้งตัวเล็กๆกินได้อย่างง่าย สั่งได้ที่ สั่งได้ที่ Facebook นะคะทุกคนปลาข้าวสารอบกรอบปรุงรส MMM นะคะ แล้วก็สามารถ add ไลน์ นะคะ
ไม่สนใจก็สแกนไปนะคะ
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa.
ตอนนี้นะคะเราก็โดนย้ายเข้ามาข้างในเพราะว่าข้างนอกฝนตกค่ะ ก็จะเป็นห้อง breakfast นะคะ take 2
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องอาหารที่
ฉันพูดไปแล้ว
เอาเหรอตอนนี้นะ
ตอนนี้นะคะ <laughs> 1 2 3
จะพูดตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องอาหารด้านในเพราะว่าฝนมันตกค่ะด้านนอก
ก็นี่แหละค่ะ ไม่ควรมาช่วงหน้าฝนนะคะ
นี่กำลังทยอยมาอาหารกำลังมา
โอ้
หิวมากไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้ว ไปกินแล้ว บ๊ายบาย
A few moments later.
ยิงฉุบเลยใช่ปะ
อุ้ยไม่ได้ข้างนี้ไม่เสถียรต้องข้างนี้
ยันยิงยาวหรือว่ายิงฉุบเลย
ยิงฉุบ
ยิงฉุบ
ยิงฉุบ ใครชนะไปก่อน ใครชนะไปไงยิงฉุบ
ก็มาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นคนที่ได้อาบน้ำสุดท้ายระหว่างเทียนหรือ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get in.
ทำไมฉันถึงได้อาบคนสุดท้าย 8 โมง
อาหาร
เช้าของเรานะคะ แต่ละคน
ออกมาตรงกลางเว้ยแต่ว่าฉันอะอยู่หน้าแต่ว่าอยู่ด้านข้างเว้ยแต่ก็คือแบบก็เห็นแต่ว่าก็ไม่ได้สัมผัส
สวัสดีค่ะทุกคน
ก็จะจบทริปกันแล้วนะคะ
ใช่แล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่คอยติดตามดูจนจบเนาะถ้าใครดูจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆนะคะ
<laughs> บ๊ายบาย ไว้ครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนคะ
ขออุดไว้ก่อนค่ะ
ก็คือยังไม่มีทริปนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกัน
นี่ไงบ๊ายบาย.